เขาให้ข้อมูลมาว่าถ้าจะตามหาแม่เขาเจอเนี่ยต้องมาถามข้อมูลจากคนที่ชื่อแต๋วซึ่งเป็นทำงานเป็นเจ้าหน้าที่หรือสมาชิกอยู่ที่คริสตจักรแถวอ้อมน้อยนะครับผม ที่นี่มีสมาชิก ชื่อแต๋วอายุประมาณสัก60 50 กว่าๆมีเหรอครับผม
มีด้วยเหรอ
ภารกิจตามหาแม่ให้พี่บอลหลังจากเราตามหาคนชื่อแต๋วแม่บุญธรรมของแม่พี่บอลย่านอ้อมใหญ่แต่ก็ยังไม่เจอตอนนี้เราเลยไปต่อกันที่คริสตจักรแถวอ้อมน้อยครับเผื่อว่าบางทีที่นั่นอาจจะมีคนชื่อแต๋วเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้เรา
นี่
ปิดว่ะ
มีใครอยู่ไหม
เปิดทุกวันอาทิตย์
โอ้วันนี้วันธรรมดา ไม่น่ามีคนมา
อ๋อ มันล็อกจากข้างในอ่ะ ของที่เนี่ยแหละ ก็เปิด เปิดไฟ
สวัสดีครับ
กดกิ่งไหมกดกิ่งไหม
เดินทางไม่นานเราก็มาถึงครับคริสตจักรย่านอ้อมน้อยแต่เท่าที่ส่องดูตอนนี้เรายังไม่เจอใครที่จะให้ข้อมูลเราได้เลยนะครับอีเต้ยกดกริ่งเกาะรั้วขานเรียกสักพักก็มีเจ้าหน้าที่คริสตจักรออกมาพบเราครับ
สวัสดีครับ พอดีจะรบกวนสอบถามนิดนึงอะครับ
อ้าว มาตามหาคนจ้าที่พลัดพรากจากกัน <laughs> คือมีลูกเขาจะตามหาคุณแม่นะครับพลัดพรากกันประมาณ40 ปีแล้วทีเนี้ยเขาให้ข้อมูลมาว่าถ้าจะตามหาแม่เขาเจอเนี่ยต้องมาถามข้อมูลจากคนที่ชื่อแต๋วซึ่งเป็นทำงานเป็นเจ้าหน้าที่หรือสมาชิกอยู่ที่คริสตจักรแถวอ้อมน้อยนะครับผม ที่นี่มีสมาชิก ชื่อแต๋วอายุประมาณสัก60 50 กว่าๆมีเหรอครับผม
มีด้วยเหรอ
เจ้าหน้าที่ท่านนี้บอกว่าที่นี่มีคนชื่อแต๋วนะครับ
เป็นไปได้ไหมครับที่เราจะขอคุยกับเขา
เขาส่วนมากก็จะมาวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะเรามีกิจกรรมวันอาทิตย์วันธรรมดาเขาไม่มา
พอจะมีที่อยู่หรือว่าเบอร์ติดต่อเขาได้ไหมครับผม
มีแต่เฟซกับไลน์อะค่ะ
เฟซกับ LINE เหรอครับผม
ครับ ได้ ไหมครับหรือว่าได้เขาลบ
คนที่ชื่อแต๋วนี่เขาชื่อจริงชื่ออะไรเหรอครับผม นามสกุลพอรู้ไหม
เรียกแต่ชื่อเล่น
อ๋อ
ชื่อ
ชื่อแต๋วนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ60
ปลอประมาณ 60เจออีกแล้ว
ประมาณ 60
เผื่อถ่ายนะ
ครับผมโอเคโอเค
ได้ครับงั้นเดี๋ยวขอรบกวนขอข้อมูลคุณแม่นิดนึงนะคะของแม่แต๋วจากไลน์อะไรเงี้ยลองถามหน่อยได้ไหม
ไม่เยอะเหรอ ได้ ค่ะค่ะได้
รบกวนหน่อย
ได้ครับ
เดี๋ยว
นะครับ
ครับ
ครับ มีเจ้าหน้าที่อยู่จริงๆนะครับ
เจออีกแต๋วหนึ่งละ
เจออีกแต๋วหนึ่งแล้ว
เข้าเขาเหมือนกัน
อายุประมาณนั้นเหมือนกัน
10 ด้วย
แล้วเราจะติดต่อเขายังไงล่ะ
เดี๋ยวให้แม่เขาลองถามไลน์เขาบอกเขามีไลน์กับ Facebook
เออ
ลองให้เขาโทรไลน์ให้ไหมเดี๋ยวลองคุยดู
เออ สวัสดีครับแม่แต๋ว
ค่ะ
แม่แต๋วผมชื่อเต้ยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เต้ยทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันจากเพจอีเต้ยอีจันครับผมแม่แต๋ว
ค่ะค่ะ
แล้วทีเนี้ยมีลูกชายอายุประมาณ40กว่าปี43ปีอะครับผมเขาจะตามหาคุณแม่ เขาบอกว่าคุณแม่เขาอะชื่อมนฤดีรอดคง แล้วทีเนี้ยแม่เขาเนี่ยเหมือนจะเป็นลูกบุญธรรมของคนที่ชื่อแต๋วอะไรเงี้ยครับผมอายุประมาณ60กว่าๆแล้วคนที่ชื่อแต๋วเนี่ยเขาเคยทำงานอยู่ที่คริสตจักรแถวอ้อมน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแม่แต๋ว เต้ก็เลยตามมาที่นี่ปรากฏว่าพี่เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็บอกว่ามีคนชื่อแต๋วเหมือนกันเขาก็เลยลองติดต่อให้เต้ยสอบถามดูนะครับผม
อ๋อ เหรอ อ๋อไม่ใช่อ่ะนี่แต๋วก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแม่เลี้ยงหรืออะไรนะ
อ๋อไม่ใช่แม่เลี้ยงอะไรใช่ไหม
รู้จักคนชื่อสุมน
เป็นเพื่อนเหรอ
แม่รู้จักคนชื่อสุมนไหมครับสุมนรอดคง
ผู้ชาย
ไม่รู้จักค่ะ
อืมเหรอครับ
ปลายสายตอบเสียงหนักแน่นเธอไม่ใช่คนที่เราตามหาอย่างแน่นอนความหวังที่กำลังลุกโชนดับวูบลงไปกับตาเลยครับ
อืม
แม่เคยอยู่แถวคลองสานไหมครับ
แม่เคยอยู่แถวแถวคลองสานไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเป็นแม่เลี้ยงอะไรใครเลยใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยค่ะ
พี่สาวแม่ชื่อตะหรือเปล่า
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อตะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้มีเป็นคนโตคนเดียว
อ๋อ อ๋อเป็นคนโตคนเดียว
น้องแล้วมีใครชื่อฉ่ำอ่ำฉ่ำ
อ่า
มีฉ่ำ
โอเคโอเค
นี่เป็นคนอ่า
ได้ครับผมโอเคขอบคุณมากเลยนะครับได้
ไม่รู้จักเลย ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับขอโทษที่รบกวนนะครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีจ้า
ครับ ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ดีข้อมูลไปตรงกันนิดหน่อยแค่นั้น
ใช่ครับผมขอบคุณนะครับ
น่าจะชื่อเหมือนกันเฉยๆแต๋วเฉยๆแต่ว่าคนละแต๋ว
อ่าใช่ ใช่ ที่นี่ก็ไม่มีคนชื่อแต๋วหรอคะ ไม่มีค่ะไม่เคยมี
แม่คุณแม่เป็นเจ้าหน้าที่นานหรือยังครับ
นานเริ่มต้นที่นี่ไม่เคยมีค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
ก็เราอยู่ที่นี่ประมาณ 20 กว่า
20 กว่าแล้วเนาะโอเคได้น่า
20 กว่าปี
ไม่มีคนทำงานชื่อน่าจะคนละ
จะคนละแต๋วจริงๆ ครับขอบคุณมากๆขอโทษที่รบกวนนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอโทษ
พอดีน้องเขาไม่อยู่
อืมครับผม
ตอนนี้แต๋วที่อ้อมน้อยก็
ตัดช้อยไปละ
ตัดช้อยไปละเหลือหนึ่งแต๋วที่อ้อมใหญ่
ครับ อ้อมใหญ่ก็มีนะแม่
อ้อมใหญ่ก็มีครับคริสตจักรอ้อมใหญ่ก็มี
<laughs> ใช่
ค่ะขอบคุณนะคะ
หมดแล้วละครับ ความหวังที่เราตามหาในวันนี้ คนชื่อแต๋วที่เคยทำงานอยู่ที่คริสตจักรอ้อมน้อย ตอนนี้ยืนยันแล้วว่าไม่ใช่ ส่วนแม่แต๋วอีกหนึ่งคนที่อ้อมใหญ่ ก็ต้องกลับไปรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ
คนละแต๋ว
เออ แล้วถ้าแต๋วที่อ้อมใหญ่ไม่ใช่อีกอะ
มีแต๋วไหนนะ
ต้องไปตามหาทุกคริสตจักรเลยไหม
มีทุกแต๋วเลยให้มีแต๋วทุกคริสตจักรไง
แต่คนชื่อแต๋วอ่ะ
แต่ว่าแต๋วอ้อมใหญ่มีสิทธิ์
ไม่พี่แต่คนชื่อแต๋วก็
เยอะใช่ไหมสมัยก่อน
เออเยอะผมว่าเยอะนะ
รุ่นแม่รุ่นยาย
มีสิทธิ์ยังไงอะ
อะไรนะ
แต๋วที่อ้อมใหญ่มีสิทธิ์ยังไงอะ
ก็น่าลุ้นไงมีสิทธิ์ลุ้นอยู่
ก็ยังไม่ได้คำตอบ
อายุเอ่ยอะไรเอ่ย
ตรงนี้อายุก็ใช่สามีตายอีกต่างหากเข้าเป้ากว่าอันนี้อีก
ความหวังเดียวที่เหลือตอนนี้คือภาวนาให้แต๋วที่อ้อมใหญ่คือคนที่ใช่ อีเต้ยอีจันตอนต่อไปเราจะเดินไปถึงปลายทางแห่งความหวังได้หรือไม่ รอติดตามและให้กำลังใจพี่บอลและอีเต้ยอีจันด้วยนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ